นิฮอนโมโนสวัสดีครับ วันนี้พามาชมสำหรับ รถพ่นยาหรือรถแอร์บัสนั่นแหละครับวันนี้พามาชมเลยนี่เลยสำหรับ Keolis นะครับ SSV 510 ล้อหลังเป็นล้อคู่นะครับ อันนี้สภาพเดิมๆยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ วันที่ลูกค้ามารับยางไม่มียางอย่างนี้แน่นอนนะครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันก่อนแล้วกัน เครื่องยนต์ด้านหลังนะครับ เป็นเครื่องคูโบต้านะครับ เครื่องคูโบต้า2สูบ นะครับ นี่เลยพ่นยาขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับ ด้านหน้ามีเครื่องอีก1ชุดนะครับ ไว้สำหรับ ขับเคลื่อนและปั่นปั๊มนะครับ ปั๊มใหญ่มากนะโอ้โหเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะ เทียบกับมือผมนะ ดูมือผมไม่ได้เล็กนะเนี่ย ปั๊ม3สูบนะครับ ลูกสูบน่าจะเกือบนิ้วครึ่งได้เลยนะครับสำหรับลูกสูบตัวนี้นะครับของคิวลิสนะครับตัวนี้ถังอยู่ที่500 ลิตร ราคากันก่อนเดี๋ยวโอ้พูดมาตั้งนานราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ 250,000แต่เป็นเยนนะครับ ราคาไทยอยู่ที่ 75,000 บาทเท่านั้นครับโอ้โห สภาพอย่างนี้ราคารวมบริการตรวจเช็คทำให้พร้อมใช้งานนะครับ เรียกว่าวันที่ลูกค้ามารับรถใช้งานได้ทุกอย่างนะครับสนใจนะครับ 75,000 บาทเท่านั้น500 ลิตร ใหญ่กว่านี้มีไหมครับ500 ลิตรไม่พอต้อง1,000 ลิตรมาดู 1,000 ลิตรอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นคีโอลิตเหมือนเดิมนะครับเป็นเคียวนะครับแล้วแต่คนจะเรียกเลยเนาะคีโอลิตหรือเคียวนะครับตัวนี้เป็น SSV 101 1001 นั่นแหละครับ1001 VL นะครับน้ำหนักอยู่ที่1ตันครึ่งนะครับ1,000 ลิตรนะครับขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับสนใจจัดมาได้ขับ4ไม่มีหรอครับโอ้โหมีแค่นี้เหรอขับ4ก็มีมาดู4ไม่พอ ให้ไป6เลย ตัวนี้เป็นขับ6ล้อยันมานะครับขับ6ล้อยันมาตัวนี้ราคาอยู่ที่ 123,000 บาทนะครับ500 ลิตร6ล้อนะครับ โอ้โหยันมาขับเคลื่อน6ล้อกันเลยทีเดียวนะครับเป็น SS 6550D นะครับเครื่องยนต์ดีเซลทั้ง3คันเลยนะครับสำหรับใครสนใจก็จัดนะพี่อ่ะเรามาดูปั๊มกันหน่อยแล้วกันสำหรับตัวนี้ นี่เลยปั๊มรุ่น8นะครับของอาริมิสึนะครับรุ่น8กันเลยทีเดียวโอ้โหเบลเลอร์ บอกเลยว่าเบลเลอร์นะครับดูลูกสูบอันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับเรายังไม่ได้ตรวจเช็คยังไม่ได้ทำอะไรนะแต่วันที่ลูกค้าจองเราจะตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานมีคลิปวิดีโอการใช้งานจริงนะครับแล้วก็สุดท้ายเรื่องอะไรถ้าซื้อจากเราไปไม่ต้องกังวลเรามีสำรองให้ตรวจเช็คให้มีทางออกให้แน่นอนนะครับซื้อจากร้านเรานิฮอนโมโนนะครับสนใจจัดนะครับติดท้ายรถไถก็มีนะมารูก็มีนะครับตัวนี้เป็นอะไรตัวนี้เป็นก็มารูเหมือนกันนะครับติดท้ายรถไถสนใจทักตามด้านบนได้เลย